Four goals from his last three.
มา
This is E A T V.
ยี่สิบสอง ประตูครับ ดาวซัลโวของลีกนะครับ เราช่วงหลังยิงเยอะเหลือเกินครับ เพราะว่าขาดยุงเคอร์ไปนะครับ ไอ้เย้าสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกมแพงนะครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่ในเกม FIFA ยี่สิบสอง นะครับผมกับเอกิระชิบุย่านั่นเองนะครับกับอุระวะ Red Diamonds ของเขานะครับตอนนี้นะฮะเอกิระชิบุย่าก็อย่างที่รู้กันดีนะครับว่าเขาอายุ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นเองนะครับผมตอนนี้นะครับค่าพลังของเขานะครับตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบแปด นะครับ pace อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า นะครับ shooting อยู่ที่ แปดสิบห้า passing อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า นะครับ dribbling อยู่ที่ หกสิบแปด Defense นะครับอยู่ที่ สี่สิบสี่ นะครับผมแล้วก็ Physical ครับอยู่ที่ หกสิบหก นะครับเมื่อ part ที่แล้วนะครับผมมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งที่ผมสนใจมากนะครับผมกับการที่จะทำซีรีส์นี้นะครับคอมเมนต์จากน้อง Zero ที วี หนึ่งเก้าแปด นะครับผมเขาบอกว่าถ้าตัวเนี้ยอายุ สิบแปด พี่จะปรับส่วนสูงขึ้นไหมครับนี่ตรงนี้น่าสนใจมากนะครับผมเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเด็กผู้ชายนะครับผมส่วนสูงเขาเนี่ยจะสูงถึงประมาณอายุเท่าไหร่วะยี่สิบสองประมาณนี้นะครับผมจะหยุดสูงตอนประมาณอายุ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวเอกราชิบุย่านะครับผมยังอายุ สิบเจ็ด อยู่เลยนะครับผมก็น่าสนใจว่าส่วนสูงเขาจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าในทุกๆปีนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่านะฮะถ้าจบซีซั่นนี้นะครับอายุ สิบแปด ผมอาจจะปรับส่วนสูงของเขาขึ้นไปอีก หนึ่ง นิ้วนะครับเป็น หกจุดหนึ่ง นะครับหกฟุตหนึ่งนิ้วประมาณนั้นนะนะฮะใช้ได้นะครับความคิดนี้นะครับขอบคุณน้อง Zero ที วี หนึ่งเก้าแปด มาณที่นี้ด้วยนะครับผมที่จุดประกายนี้ขึ้นมานะครับโอเคในตอนนี้นะครับผมอย่างที่รู้กันอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือตอนนี้ศูนย์หน้าที่เป็น Duo Dynamic นะครับผมศูนย์หน้าที่เข้าขากับเอกิระชิบุย่าได้เป็นอย่างดีก็คือแคสเปอร์ยุงเคอร์นะครับเป็นศูนย์หน้าคนคนที่ทำประตูได้เยอะนะครับรองลงมาจากเอกิระนะนะครับซึ่งตอนนี้ทางทีมนะฮะเขาได้ทำการขายยุงเคอร์ออกไปแล้วนะครับโอ้โหทีมกำลังลุ้นแชมป์อยู่นะครับขายยุงเคอร์ซะงั้นนะฮะแล้วก็ซื้อกองหน้าคนใหม่เข้ามานะครับก็คือเออร์วินแอนตันนะครับผมจากเวเนซุเอลาอายุ สามสิบสอง ปีอ่ะแล้วดูตัวสำรองดิชินโซโคโรกินะครับอายุ สามสิบห้านะครับแล้วก็คิโนเอ่อคิโนชิตะยังเด็กอยู่นะครับอายุ ยี่สิบหกนะครับค่าพลัง หกสิบสองนะครับพึ่งไม่ได้สักคนในตอนกองหน้าตอนนี้ <laughs> นะครับแต่ตัวจริงตอนนี้ก็คือแอนตันนะครับเซ็นสัญญาเข้ามาในระยะสั้นนะครับ contract เนี่ยตอนนี้จะหมดสัญญาอีก สี่ เดือนนะครับเซ็นปีเดียวหรือวะนะ เนี่ยคนนี้ก็ขึ้นขึ้น list ขึ้น list ยืมด้วยนะครับเออแล้วใครจะเป็นคนยิงประตูตอนนี้นะครับก็ต้องเป็นเอกราชิบุย่าเลยครับผมโอ้ทั้งยิงทั้งจ่ายเลยตอนนี้นะครับยังเหนื่อยนะตอนนี้แบกคนเดียวเลยครับเอาละครับสำหรับเกมต่อไปนะครับผมเราจะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโกเบนะครับผมทีมอันดับเก้านะครับตอนนี้ซึ่งอุราวะเรดนะครับนำจ่าฝูงอยู่นะฮะนำอันดับสองอยู่สองแต้มเท่านั้นเองนะครับผมคือแต้มมันใกล้กันมากกับอันดับสองเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะพลาดเยอะไม่ได้ <laughs> นะครับพลาดได้เยอะสุดก็เสมอนะครับถ้าเสมอแล้วเก็บหนึ่งแต้มเนี่ยเรา เอฟ ซี โตเกียวเก็บสามแต้มได้นี่เขาทำแต้มมาเทียบเท่าเราเลยนะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้นี่ห้ามพลาดเลยนะครับผมโอเคไปดูกันต่อเลยดีกว่านะครับผม Let's go ดูดิเป็นคนเดียวที่ไม่ฟิต <laughs> นะครับเป็นคนเดียวที่ไม่ฟิตเต็มร้อยนะครับผมเอกิระชิบุย่านะอีเนสตานี่วันนี้ต้องเล่นกลางรับนะครับผมแล้วก็โอ้โหแบกทีมเหมือนเราเลยนี่หว่า <laughs> เลยครับน่าจะได้ลงบ่อยนะ stamina ไม่เต็มร้อยโทมัสแฟร์มาเล่นด้วยนะครับ
Four goals from his last three.
มา
This is E A T V.
ยี่สิบสอง ประตูครับดาวซันโวของลีกนะครับเราช่วงหลังยิงเยอะเหลือเกินครับเพราะว่าขาดยุงเคอร์ไปนะครับคนที่จบสกอร์ก็ต้อง เป็นผมด้วยเนี่ย
Hello, everyone. You know, some footballers enjoy a rage and prospect nonetheless.
วันนี้อุราวะเรดครับเปิดบ้านต้อนรับการ
I'm Derek Ray, in position to bring you live match commentary, and my expert analyst, as always on these occasions, is Stuart Robson.
มาเยือนของวิสเซลโกเบ นะครับ
And we have live action from the J one League coming right up for you.
ฝนตกโปรยปลายลงมา ด้วยช่วงนี้
It's Urawa Red Diamonds, and they face Vissel Kobe.
เอ็นฮานเอาวันนี้นะ ครับไม่แพ้ไป ก่อน
Well, Derek, when looking forward to this game, you can't help but notice there are some great matchups.
โอ้โห ชุดเหมือนกันกู ลืมดูอีกแล้ว แหมวันนี้ต่อบอลกันรวดเร็วครับวิเซลโกเบโบจานคืนมาอิเนสตาต่อส้นกันมาตรงกลางมาครับโอซาโกะโดนปั๊มยังได้อยู่อืม ตรงนี้ติดชิบะโตะเอกราชิบยาโอ้โหให้แม่คนละช่องโบจาน
Getting in there to take it away.
โอซาโกะ
Well, attacking possibilities.
อิเนสตา หนึ่งเกมช้าเลยครับอิเนสตาอืมต้องคืนก่อนแล้วครับไปไม่ได้มูโต
Thomas Vermaelen.
โบจาน
Bojan with it.
ต่อส้นกันมาโบจาน
Strength and control, a big part of his game.
โบจาน ตัวเล็กแต่บังอยู่ครับโอซาโกะมาโล่งๆติด
Can he put it away?
เซฟ
And the ball is loose.
อีกทีนึงโอ้โหติดบล็อก
Excellent block.
โอ้เกือบโดนครับอืมเลือกด้านข้างไปก่อน
Takehiro Sekine.
เซกิเนะกลับมาเอกราชิบยาโยกหลอกไปหนึ่ง ทีคืนแป๊บหนึ่ง
Always difficult to predict in advance who might decide a game, but you can make a strong case for this man, I think, Stuart.
ชิบะโตะให้ เอกราชิบยามีช่องลองส่อง ดู ติดบล็อกครับ
What do you...
เหลือด้านขวาครับโอ้โหชิงสวยโอ้โหเลยเลยไปแล้วเอตันแอน ตัน
Now, what can they do from here? You can sense the threat is there.
มีช่องอื้อโอ้ โหติดเซฟครับสตีเฟนนะฮะมีช่องต้องส่องก่อนเลยนะครับผม
Flinging himself at it, the keeper.
<laughs> นอกกรอบเลยครับเอกราชิบยากระโดดหลบให้ครับแอนตันแหมติดแถวๆบริเวณต้นแขนนะครับไม่ใช่ต้นแขนดิท่อนแขนท่อนแขน แหมอิเนียสตานี่วันนี้นี่ยืนปักหลักอยู่ข้างหลังเลยนะฮะ
Sergi Samper.
อยู่ระหว่างคู่เซนเตอร์ฮาฟนะครับ
Osako.
โอซาโกะ ให้ที่
Passing it around, looking for the goal that would put them ahead.
ยามาคาวะ โอซาโกะ ดึงกลับมา แหมจังหวะนี้ให้เพื่อนไม่ดีครับ
Well, that's the end of that move for now.
ชิบุย่าจะโต้กลับแล้ว โอ้โหอะไรวะ
Takahiro Sekine.
ย้อนเก่งเหลือเกิน อ๋อเริ่มต้นกันใหม่ครับ
Fluency of movement.
ไดโกะเซกิเนะ เซกิเนะ
He has time to play it over.
แอนตันแอนตันมา
Cutting the ball back.
อึยัดเสาแรกโอ้โหเรียบร้อยเลยครับผมหนึ่งประตูต่อศู
And a goal to open the scoring.
นย์
No wonder they're celebrating.
คือ คือ อืมฉีกเสื้อ
Vision to find the perfect cutback, but should the keeper be beaten at his near post?
แอนตัน ครับ ไหลมาอีกราชิบ ยาซัดเสา แรกครับ
I don't think so. He really needs to do better in those situations.
ใส่แรงไว้ก่อนนะ แหมล้มตัวปัดไม่ทันเลยครับผมสตีเฟนเรียบร้อยครับออกนำไปก่อนเลยครับผมเจ้าบ้านนะฮะ ยามาคาวะคืนมาเซมเป เซมเปให้มาตรงกลางครับโอซาโกะ
Osako.
มูโตะ เลือกด้านซ้ายครับโฮทารุ ดูการชิง และติด ที่
Got in the way of that cross.
สวย จังหวะโต้ กลับ
Bodies forward and the break looks on.
จังหวะโต้กลับ เซกิเนะ เซกิเนะมา ยอดเยี่ยมแทงทะลุช่องไปครับ แอนตันแอนตันหลุดไปแล้วยิงโอ้
A lovely incisive pass.
โหติดเซฟสตีเฟน
And there it is, a chance. And a goalkeeper on top of his game.
ถ้าเป็นยุง เคอร์นี่เสร็จแล้วอะใส่ สกอร์เลยจังหวะนี้
Well, it's great goalkeeping. What a big save that is.
เลยครับ โอ้ถ้าเป็นยุงเคอร์นี่ผมได้แอสซิสต์ไปแล้วครับ นู่นอย่างเซ็ง คิกุจิ
Well, very close to half-time now, and it's a narrow lead for the home side.
แซมเป โอซาโกะ ให้มาเทีย
Stuart, how would you assess what you see?
โบชัน
Yes, they've defended really well all over the pitch.
อะไรอะ เพื่อนนะ
Their work rate and discipline has been excellent, but any drop in tempo and this lead could easily slip away.
เล่นเยอะอ้าวแอน ตันไม่วิ่งต่อ โอ้โหนึก ว่าจะปั๊มต่อแล้ว ไหลมาอย่างนี้แม่
And the keeper will happily collect that one.
ลึกครับ โบจานโบจานอัดเลย นี่
There to win it back.
เอ๊ะ เดี๋ยวคนบอกว่าผมไม่แย่งบอล เดี๋ยวมีคนบอกว่าผมแย่งบอลไม่ได้โทษกองหลังอีกนะฮะ เซกิเนะ
Well, there it is. The hosts haven't had that much of the ball, but they've certainly shown an ability to counter-attack when they win it back.
ผมต้องไปช่วยเซ กิเนะก่อน มีสามคน ถอยมารับบอลสวยงาม แอนตัน
I expect more of the same.
แอนตันทะลุช่องมายูรุกิยิงติดเซฟ
Oh, opportunity here, Stuart.
โอ้โหล้ำหน้าด้วยครับ
Oh, that's really high-class goalkeeping. But the offside flag has gone up.
แม่
Bojan.
โบจาน
Iniesta.
อิเนสตาครับโมงตั้งมาแหมไม่ติดเซกิเนะ
Well, they've lost the ball.
เฮ้ยอะไรเพื่อนฮะ
Promising attack, this.
ไป ไปแอนตันไปแอนตันอื้อหือตัวเล็กโอ้โหถ้าเป็นยุงเคอร์นี่เสร็จไปแล้ว ยามาคาวะครับคืน มาเซมเป
Keeping the ball moving.
ยามาคาวะ ครอสเข้าไปลึกไปแล้วครับเข้าซอง
Now delivering that deep cross. Well, it wasn't quite as good as it looked when it was played over.
ชูซากุ ออกบอลเร็วไปครับ ชิบุย่าเห็นเพื่อนวิ่งไปแล้วครับยูรุกิ ยูรุ กิซอย
Excellent ball over the top.
เท้ามา ใช้หัวแต่งบอลก่อนหนึ่งจังหวะ ตั้งกลับมาแปสโอ้โหจนเสา
Teammate in support. Off the post and back Play.
อีกทีหนึ่งเพื่อน อีกทีหนึ่ง เฮ้ย โอ้โห ย้อนหลัง แอนตัน
Good looking pass.
โยนมาด้านซ้ายครับ
Oh, nice ball over the top to chase.
ยูรุ กิ ยูรุกิ
Can they get in behind them?
ยัดไป แอนตัน ยิงติดเซฟอีก
Well, the keeper has outdone himself.
อะไรวะ
What ball, and he did.
โคโรกิ อ้าว โอเค
The referee blows for full time. It ends at a victory for the home team.
อุระวะเรดไดมอนด์ครับเอาชนะวิเซลโกเบไปหนึ่งประตูต่อ
No complaints from the fans here.
ศูนย์นะครับผม
Well, Derek, it was a really tight game, but they were the better side over the ninety minutes, and they fully deserved their victory today.
จาก ประตูโทนของเอกราชบุญาครับ เซฟทีมไม่ได้อีกแล้วครับ ในเกมถัดมานะครับผมจะเป็นในรายการของ ลูวันคัพนะครับ รอบ quarter final แล้วนะฮะ รอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ เราต้องเจอกับนาโกย่าแกลมปัสเหรอ นะครับ ซ้อมก่อน นี่ผมไปทำ A มาหมดแล้วนะครับ เพื่อให้เวลาเรากดซ้อมจะได้ เอ็กซ์ พี สามพัน นะครับ ป๊าบเขาให้ Road to Level สิบห้า นะครับ ไปกันต่อครับ โอ้โห เอกราชิบุย่าเหนื่อยไม่รู้จะเหนื่อยยังไงแล้วตอนนี้ นะฮะ stamina เหลือน่าจะประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ พอๆกับ กลางรุกอีกฝั่งนึงเลยอะอาเบะ นะ นะครับ ไม่ได้พักเลยกู
For this evening, it's absolutely ideal.
มา ศึกฟุตบอลลูวันครับครับ รอบแปด
I'm Derek Ray, and joining me to provide expert analysis is Stuart Robson.
ทีม สุดท้ายเลยครับ อุระวะเรดไดมอนด์เจอกับ นาโกย่าแคลม ปัสนะครับ
And coming up, it's the Cup quarter-final first leg.
วันนี้ได้เล่นในบ้านนะฮะ
It's Urawa Red Diamonds, and they face Nagoya Grampus.
สองประตูหรือสองแอสซิสต์ไม่เอาเอานี้ ดีกว่า enhance นะครับ
Well, thanks, Derek. This could be a cagey affair.
อันนี้ได้ง่ายครับ
Neither side will want to go into that second leg playing catch-up,
ขอแค่ เสมอ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ
so I'm expecting a really good tactical battle today.
ถ้า enhance ต้องชนะนะครับ
Well, Derek, I'm sure he's gonna score another goal today because he's got four in the last three games.
อ้าว อิชิดะครับ
He's a player full of confidence, and every time he makes a forward run, he looks as though he's gonna get in behind.
sprint ขึ้น มาคืนมา เอา คืนไม่ดีแล้วสั้นไปครับเอาเลยครับโดนดักได้โดยเอกราชิบุย่า
He's in outstanding form at the moment.
จังหวะนี้จะโต้กลับเพื่อนเพื่อนวิ่งด้วย โอ้โห อะไรวะเนี่ย
Oh, he's given us away.
ชื่อคุณมากครับ
Abe.
<laughs> ชื่อคุณ มากครับ
There to take it away.
ชิโนสุเกะ นากาทานิ เด็กปั้นของโค้ชเอกหุยนั่นเอง โอ้โห เลือกผิดตัว
High quality defending.
ซาเวีย โอ้โห ให้ช่องนี้ครับ ซาเวีย
Crossing opportunity.
ไม่เปิดครับย้อนมา ยูทากะ
Yonemoto.
โยเดบุโตะ
Accurate pass upon accurate pass.
จิ้ม
Takuji Yonemoto.
มง สวย
Well, he had a decent reading of that ball in.
โต กลับแล้วโตกลับแล้ว โอ้ยเพื่อน อะไรวะ โคสุเกะ โอ้ ให้บอลแต่ละทีเนาะ
Maruyama.
เอาละครับโอ้โหแตะสวยมากอืมแต่เปิดมาติดนิดนึง
Danger averted.
ได้อยู่โคสุเกะ โคสุเกะสวย สวย
And in with a real chance.
ชิบุย่าชิบุย่า ชิบุย่ายิงด้วยซ้ายเรียบร้อยครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์จากจังหวะโต้กลับ
Pushing for the opener, and now they have it.
อือหื อ ใจไม่ดีมาทั้งสิบห้านาทีครับโคสุเกะนะครับ แต่หลายจังหวะ นี้ต้องชมครับนี่
Well, let's see this again. This is counter-attacking football at its very best.
แล้วกระชากมา ยาวๆครับแล้วปั่นด้วย
And then what a strike.
ซ้ายเรียบร้อย
That's it with such ferocity. Certainly no...
Yoshida.
หาเบรกครับย้อนมามารุยามะ เลือกทางขวาครับอิชิดะ อิชิดะเปิดมาติดเอ้าบอลไปเข้าทางเขา
Well, there to intercept. Good-looking sequence.
สวยดักได้อีกแล้ววันนี้ ไปเพื่อน
Tatsuya Tanaka.
ทาซึยะครับ
Is it going to end up being productive for them?
โคสุเกะ คืนมาทัศยะ ทัศยะเปิดโคสุเกะ ตวัดยิงแม่ติดล็อก
Oh, blocked it! And a struggle to get it away properly.
อีกทีนึงไม่ได้ ทัศยะมงตั้งมา
Opportunity!
เออโอ้โหติด บล็อก
Denied once more. They won't complain about having won the corner.
อือ หื อ
This looks more than decent.
ยิงด้วยซ้ายอือหื
And he read it really well.
อ
Fine save.
เซฟได้ยังไงวะเนี่ย วิ่ง วิ่ง
And now passing it through.
ทัศยะ ทัศยะล็อกกลับมา ไม่มี ช่อง
Looking for the angle.
ชิบุยะไม่มีช่อง อากิโมโตะโอ้โหต้องหาช่องใหม่เลยครับงี้ ทัศยะ
Now a decent position. Teammate available.
เออโอ้โหเซฟอีก
And the goalkeeper has outdone himself with that save.
แล้ว โอ้โหแน่นเหลือเกินมีแต่เสื้อขาว อากิโมโตะเว้ย อากิโมโตะ อิโต้โอ้โหเล่นยากอิโต้ไหล
It should be.
อากิโม โตะเรียบร้อยครับ
Well, it's all going so swimmingly for them here.
ผม สองประตูต่อศูนย์
Another goal. And now it's a matter of avoiding any silly mistakes.
หาช่องจนเจอแหละครับ เอากูไปวิ่งไปวิ่งวนเขาซะแล้ว
Well, let's look at the replay. They move the ball so well, just waiting for an opening.
จังหวะนี้ ต้องชมอีโต้เลย ครับ จังหวะ นี้ให้มายากนิดนึงนะ
But when he shoots, I expected him to go across the goalkeeper.
แต่มง ตั้งกลับมานี่อีโต้ครับเห็นเพื่อนครับ
He should never beat the goalkeeper inside that near post.
ไหลต่อไป นี่ครับ
That's not good keeping.
จับซ้ายนิดนึงแล้วยิงด้วยขวาตวัดเร็วอย่างนี้ก็ ไม่ไหวเลยครับ
Tatsuya Tanaka.
โคสุเกะ
Well, this could pose problems for the defenders.
เออโอ้โห
And the ball is loose.
เซฟได้ยังไง เอ้าอะไรวะ เนี่ย
And he clears it out of harm's way.
มึงแตะเบาๆมาก็ได้ยกมาทำไมวะ
Ball played nicely.
กาเบรียลซาเวี ย
Well, they keep passing away.
คิมินแตครับคือมาที่กาเบรียลซาเวีย
And the cross goes in.
โยกมา ติดมา คิโนะ
Well, it all counts for naught.
โอ้แล้วออกบอลมาแม่นด้วยครับ
That's very effective, good high pressing.
จังหวะจะโต้กลับโดนดึงเสื้อ อึแทงไป
And that pass could be troublesome.
โคสุเกะ ให้ใครวะเพื่อนโคสุเกะนี่ออกบอลไม่เคยแม่นเลยนะ
Read it magnificently and intercepted. And into the last fifteen minutes of action.
ออกบอล มั่วซั่วตลอด ครับ แอน ตันโอ้โหโดนอัดล่วงลงไป
Well read to put an end to that attack.
ดักสวย แอนตัน แอนตันเลือกกาเนโกะแอนตันตวัดยิงเรียบร้อย
Real chance.
เลยครับผมสามประตูต่อ
And there it is.
ศูนย์ปิดกล่อง
That will put the seal on victory if there were any lingering doubts.
เลยครับ ในช่วงท้ายเกมครับเหลือไม่ถึงสิบนาทีนะฮะเกมนี้ถ้าไม่นับรวมเวลาบาดเจ็บนะครับไม่นับรวมทดเวลาบาดเจ็บ
Well, as you can see, he doesn't mess about here, does he?
เอาตัว บังไว้ครับแล้วก็ไหล
He's strong, well-balanced and skillful.
ด้านข้างเพื่อน
That's a top-class finish.
ตบกลับมา ให้ตวัดยิงด้วยขวาแบบไม่จับครับ เออร์วินแอนตันครับ มาสกัดไม่ทันนะฮะ
Will be a minimum of two added minutes.
วิ่งไม่ออกแล้วเหนื่อย
Well, when you can keep the ball like this, it's got to be really annoying for the opposition.
อีโต้ อีโต้ลองวาง บอลยาวแหมไม่ถึงแอนตันครับชินชินนากาทานินะครับตัดบอลได้
And unable to keep possession. And that is that, and the hosts will take with them a lead going into the return game.
จบเกมครับ ผมอุราวะ เร ดไดมอนด์ครับเอาชนะ นาโกย่าแกรมปัสไป สามประตูต่อศูนย์นะครับผมเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายแล้วครับผมสำหรับลูวันครับของอุราวะเรดไดมอนด์นะครับผม พลพรรคปีศาจแดงแห่งเอเชียนะครับ เข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้าย วันนี้นี่คือแบบ Objective ติ๊กถูกหมดนะครับผมสามัญนะครับ เรตติ้ง เก้าจุดหนึ่ง นะฮะแล้วก็ เก็บชัยชนะได้นะครับผมได้ Enhance พิเศษมา หนึ่งพัน นะครับแล้วก็ยิงหรือว่า Assist หนึ่งครั้ง นะครับเป็นอย่างน้อยได้มาหนึ่งประตูนะครับวันนี้ นี่ตลาดปิดนะครับวันสุดท้าย ไม่น่าจะมีไม่น่าจะมีอะไรขยับเปลี่ยนแปลงแล้วมั้งนะสำหรับทีมอุราวะเรดไดมอนด์นะครับไหนไปดูดิ อุราวะเรดไดมอนด์ อยู่ไหนวะ นี่ไง นี่ไง Player Out นะครับผมขายจุงเคอร์ไปสี่ล้านเจ็ดนะครับแล้วก็ เซ็นฟรีแอนตันมานะครับ คุ้มไหมเนี่ยมึง อะไรครับ ใกล้เข้าสู่เลเวลสิบห้าแล้วนะครับ เหลือกี่เหลือกี่พันเนี่ยเหลืออีก สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก เอ็กซ์ พี นะครับ ก็จะอัพเป็นเลเวลสิบห้านะครับเอาสำหรับรอบแปดทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลลูวันคัพนะครับ เขาเรียกว่าเล่นสองเลกนะครับผมไปกลับนะครับ เกมที่แล้วเล่นในบ้านเกมนี้ไปเยือนนาโกย่านะฮะอ้าวนึกว่าน็อกเอาท์ นะโอเคงั้นเกมสุดท้ายใน part นี้นะครับผมก็เรามาเข้ารอบเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายไปด้วยกันดีกว่านะครับสำหรับอุราวะเรดไดมอนด์ในรายการของลูวันครับนะครับมา
Is the second leg of this quarter-final tie.
อือ หือ แดดจัด มากนี่แข่งกันกี่โมงเนี่ย
It's Nagoya Grampus, and they face Urawa Red Diamonds.
เงาสนามมัน บังตาอีกแล้วครับ
Well, the hosts need an early goal. It will get the crowd on side, it will give them some confidence and put some doubt in their opponent's mind.
แล้วกูใส่เสื้อสีขาว มาเนี่ย ตอนนี้นี่ ประตูรวมนี่เรานำอยู่สามลูกนะครับ จากเกมที่แล้ว
Has a go. Superb block.
วันนี้ก็ถือว่าได้เปรียบค่อนข้างเยอะครับสำหรับอุราวะเรดไดมอนด์ให้มา จะวิ่งไปดักไม่ทัน แทงทะลุช่องไปครับเพื่อน เพื่อน เออ
Opportunity!
โอ้โห
Oh, terrific save from the keeper.
Well, that's just a wonderful save. How did he stop that?
เซฟได้ไงวะเนี่ยเพื่อนประตูคนที่เหนียวเหนียวนะฮะ โอ้ได้บังกันอยู่สองคนมึงมองเห็นได้ไงวะ อืม
Inagaki.
อ้าว <laughs> ระดับแบตเตอรี่
Yutaka Yoshida.
ต่ำแล้วตอนนี้นะครับแบตเตอรี่ โล
And a throw-in it's going to be.
And fair value for him, I think.
Well, the referee not too happy with the challenge and blows for a free kick.
อ้าวอะไร อ่ะ เอามีจังหวะฟาวล์กันเกิดขึ้นเลยครับ โอ้โหแต่ระยะห่างนี่ก็
Well, he knows he's on his last warning after that one.
น่าจะราวๆสามสิบ
Well, I don't think it warranted a yellow card.
กว่าหลาอะไรครับ
He made a genuine attempt to play the ball there.
ไกลอยู่เหมือน กันแต่ว่าไอ้กราชิบย่าครับเอาบอลมาตั้งแล้วฮะ โอ้โหนานๆทีจะได้ยิงฟรีคิกนะฮะ <laughs> นานมากครับ คือบอทอะ เอ ไอ อะ ไม่ค่อยได้ฟาวกันนะครับโอ้โหสามสิบเจ็ดหลาเลยเหรอไกลมาก ไกลเกินนะยิงไม่เข้าหรอกครับ โยนไปตรงนี้แล้วกัน อืม เอา
Will find the net!
โอ้โห
And a goalkeeper in great form.
เกือบ ได้เหมือนกัน
And he's just pulled off an absolutely stunning save there.
นะครับแผนนี้
That is brilliant.
โอ้พักอกแล้วมันปลิ้นครับ โอ้โหเหนียวเหลือเกิน มาตรงนี้มามาเสาแรกโฉบ โฉบ
He's driven in the corner.
เออได้โคกโอ้ โห
And just wide. There really wasn't much in that at all.
น่าเจือนเลย <laughs> โอ้อุตส่าห์ชิงเบียดได้แล้วครับ คนที่ประกบเรานี่ล้มกิ้งล้มหงายไปแล้วครับโอ้โหแต่ว่าจังหวะหม่งนี่ หนาไปหน่อยครับ อย่างนี้เขาเรียกหนาหรือบางวะ อือสวย
Robbed them. They might be perfectly set up for the counter-attack, you know.
ไปปั๊มแย่งมา แล้วจังหวะนี้จะโต้กลับเลยครับ แทงทะลุช่องมา
Will they profit from this situation?
ทะลุช่องมา โคโรกิโคโรกิไหลชิบุย่าปั่นโอ้โห
Position.
อะไรอีกแล้ววะเนี่ย
Can they stop it going in? Well, there to intercept. Corner awarded.
กลางมือเลยครับเหนียวเกิน อือหือโอ้โหแล้วผมยิงไม่มุมด้วยไง โซมะ
Yutaka Yoshida.
ยุทธกะ โซมะ วนหนึ่ง รอบให้อาเบะมาช่องนี้โอ้โหยิงอัดเสาแรกไปเลยครับ
That will do it. They've been pushing for it, and now they've been rewarded.
เอาเลยครับ เริ่มต้นครึ่งหลังมาประมาณหกนาทีเลยครับผมประตูแรกของเจ้าบ้านมาแล้วครับ เพิ่มโอกาสที่จะเข้าสู่ เกมเลยครับผมเพื่อที่จะ
Well, here's the replay. He's done well to get his head up, pick out a teammate, but you do have to ask questions of the keeper.
เปิด โอกาสในการเข้า รอบนะครับของเจ้า บ้านนา โกย่านะครับ อือหื อยิงอัด
Could he have done better here?
เสาแรกเข้าไป ครับ
I think so. You can't be beaten at your near post like that.
โอ้ใส่เต็มข้อเลยครับ โอ้เพื่อนตักมา พักอก ยิงติดล็อก
And ready to strike.
อือหื
Crucial intervention just then amid impending danger.
อ เอาเอา
Not to be advised giving the ball away there.
โคสเกะโอ้โห ไม่เลือกด้านซ้ายมาเมื่อกี้เพื่อนเพื่อนมันวิ่งเติมมาแล้วไง
And the electronic board showing one additional minute.
จ่ายย้อนทำไม เนี่ยเพื่อ โอ้ปวดหัวกับหน้าเป้าของทีมจริง
And he did well to cut it out.
เปิดตีแล้วกูเนี่ย โอ้จบเกมไป ครับผม
There's the final whistle. The travelling fans are full of the joy because they are moving on.
เกาตัวรอดออกไปได้ครับ สำหรับอุราวะเรดนะครับถึงแม้จะแพ้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแต่ก็
Well, they weren't at their best today, but their performance in the first leg was really good.
เพียงพอต่อการเข้ารอบเลยครับผม
They just weren't quite sure how to approach this one.
วันนี้ก็ทำ อะไรไม่ได้เป็นชิ้นเป็น
In the end, though, they're through, and that's all that matters.
อันนะครับเอกราชยาครับ เอฟ ซี โตเกียวเข้ารอบนะครับโยโกฮาม่า เอฟ มารีนอสนะครับผมเข้ารอบนะครับแล้วก็เซเรซ่าโอซาก้านะครับผมจะเป็นสี่ทีมสุดท้ายนะครับผมในรอบต่อไปนะเดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีนึงครับว่าอุระวะเรดไดมอนด์ครับจะต้องเจอใครในรอบสี่ทีมนะครับเอาละครับผมสำหรับ part นี้นะครับเดี๋ยวตัดจบตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาต่อกันใหม่ใน part หน้านะฮะแล้วก็เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามดูกันถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเข้ามาดูใหม่กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันไหนบ๊ายบายครับ
Get me, get me now, get me, get me now. 지금 나를 잡아 아님 난 더 savage. Get me, get me now, get me, get me.